สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวทองกับบ่าวตึ๋งครับคลิปนี้มีงัวทองอยู่3ตัวนำกันครับประกันทองนะครับเด้อ ตัวนี้สูง140ครับพี่น้องครับ ทอง7เดือนครับสูง140ครับพี่น้องครับเปิดไว้29,000ครับโอ้ยครับราคาครับเร้าใจครับตัวนี้ครับ สีแดงงามงามครับพี่น้องครับนมสีเต้าแข้งขาประกันให้คือเก่าครับ15มื้อครับตัวนี้ครับ29,000ครับงัวลูกสองค่าทองครับ ทอง7เดือนครับพี่น้องครับทอง7เดือนครับ กีบเล็บขอเท่างามครับเปิดไว้29,000ครับคลิปนี้มีงัวทองอยู่3โตครับ สีแดงดีครับตัวนี้ครับส่งฟรี100 โลนะครับเด้อแข้งขาประกันให้คือเก่าครับ เนื้อหนังหนาๆครับตัวนี้ครับ เพศสีดำครับ พ่วงหางดำครับนาเลี้ยงครับตัวนี้ครับ29,000ครับพี่น้องครับสนใจโทรมาได้ครับ ลำโตยาวๆเลยครับสูง140ครับตัวนี้ครับ นาเลี้ยงครับเชื่องดีครับตัวนี้ครับ เชื่องดีหนังหนาครับลำโตยาวดีครับ สำหรับผู้หางัวเลี้ยงครับเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องครับ นมสีเต่าอยู่ครับประกันท้องให้ครับท้อง7เดือนครับ นี่ครับหน้าตาครับก็สดแห้งครับแม่นี่ครับ หนาสดๆครับเข้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับ ตะนอกตั้งดีครับอ่างดีครับเล็บยาก็ดีครับแม่นี่ครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ29,000ครับ ส่งฟรีได้100 โลนะครับเด้อแม่นี่ครับ คลิปนี้มีงัวทอง3ตัวนะครับเด้อราคาเบาๆครับ ตัวนี้เป็นงัวทองตัวแรกครับทอง7เดือนครับ โอ้หนังหนาดีสดดีครับแม่นี่ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ประกันทอง 100% ครับสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ เบอร์โทรพร้อมเบอร์ไลน์ครับทักมาเลยครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับนี่ครับ แดดบ่มีแล้วครับ ช่วงเวลาใกล้เข้าคอกครับเนื้อหนังดีครับสดดีครับแม่นี่ครับ นะครับเพจดำๆเลยครับโคนหางใหญ่ครับ งัวเป็นตะเลี่ยงอีกหนึ่งโตครับงัวทองราคาเบาๆครับ29,000ครับแม่นี่ครับ เล่มยาดีแห้งครับ ความสูงอยู่ที่140ครับพี่น้องครับสูง140ครับ สูง140ครับ เล็มหญ้าดีดีครับพี่น้องครับ เล็มหญ้าดีแฮงครับ ท้อง7 เดือนครับแม่นี่ครับ ลำตัวยาวๆ นมสี่เต้าครับพี่น้องครับ เป็นงัวท้องตัวแรกครับงัวท้องตัวแรกครับท้อง7 เดือนครับ เบิ่งนำกันไปยาวๆครับสำหรับคลิปนี้ครับมีงัวท้อง3ตัวครับ หู้ครับตัวนี้ครับหู้ครับนิสัยดีครับ เชื่องดีครับ ประกันท้องเบิดทั้ง3ตัวนะครับเด้องัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับตัวนี้ครับนิสัยดีครับ คุณนะครับอุ้ยลำโตครับ ทั้งยาวทั้งหนาครับ ไปเบิ่งงัวท้องตัวที่2ครับวันนี้ครับมาเบิ่งงัวท้องตัวที่2ครับ ตัวนี้ท้อง6 เดือนกว่าครับพี่น้องครับสูง135ครับ สีเข้มๆครับแดงเข้มๆครับ บ่มีแดดครับพี่น้องครับใกล้สีค่ำนะครับ สูง135ท้อง6 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับ ลูกสองค่าท้องครับเปิดไว้ครับตัวนี้ครับ25,000ครับพี่น้องครับ25,000ครับส่งฟรี100 โลครับตัวนี้ครับงัวท้องตัวที่2ครับ25,000ครับประกันท้องนะครับเด้อประกันท้องครับตัวนี้ครับ สูง135ครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับประกันทกถอนให้15 มื้อครับ ช่วงสุดช่วงจมบ่มีครับตัวนี้ครับลำตัวยาวแห้งครับ ลำตัวยาวแห้ง นมซีครับ หน้าตาสวยครับเล็มหญ้าดีครับ โอ้เล็มหญ้าดีครับงัวครับน่าเลี้ยงครับตัวนี้ก็ได้ครับ25,000ครับราคาเบาๆครับงัวท้องครับ พี่น้องบ่ต้องไปสมให้ยุ่งยากครับท้องเรียบร้อยครับประกันท้องนะครับตัวนี้ครับ บ่าวตึ๋งตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ25,000ครับพี่น้องครับ นมงามครับแข้งขาดีครับน้ำรางสวยครับตัวนี้ครับ อยู่กับของว่าบ่าวตึ๋งครับบ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ หรือไผจะยกชุดก็ได้ครับพี่น้องครับไปนำกันเทื่อเดียวครับจังสิถูกครับ ไปนำกันเทื่อเดียวก็ได้ครับซื้อ2ได้4ครับ เพราะว่าเพิ่นท้องทั้ง2โตเลยครับ 25,000 กับ 29,000 ครับ เบิ่งตอนซ่อนครับเพิ่นเล็มหญ้าครับ เล็มหญ้าดีแห้งครับงัวอยู่นี่ครับหิวบ่ครับหรือจั่งใดนะครับ มันแต่ออกคอกมาเนี่ยเล็มอย่างเดียวครับ งัวท้องสีแดงๆครับท้อง6 เดือนกว่านะครับตัวนี้ครับ ท้อง6 เดือนกว่าครับ สูงยาวดีครับ ปุ่นนะครับกินห้ำเก่งครับกินห้ำเก่งครับ หนังหนาดีครับสดดีครับแม่นี่ครับลูก2ขาท้องครับ6 เดือนครับ6 เดือนกว่าแล้วครับ6 เดือนกว่าแล้วตัวนี้ครับ อันน้ำดำนะขาบน้ำนะครับน้ำดำครับขาบน้ำครับ ขาบน้ำขาบห้ำครับ 25,000ครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงครับล่ำดีครับ การเล็มหญ้าบ่ต้องห่วงครับ2ตัวนี้ครับผ่านครับการเล็มหญ้าครับ ไปเบิ่งงัวท้องตัวที่3ครับวันนี้ครับตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้งัวท้องครับราคาเบาๆครับพี่น้องครับตัวนี้ 19,000 ครับ 19,000 ท้อง6 เดือนครับ ท้อง6 เดือนครับความสูงอยู่ที่130ครับลูก2ค่าท้องครับ เป็นงัวโบดครับเท่าโบดครับตัวนี้ครับ 19,000นะครับเด้อราคาเบาๆครับ 19,000 ครับงัวท้อง6 เดือนครับ ประกันท้องคือกันครับประกันท้องทั้ง3โตครับ ใครจะยกชุดครับพี่น้องครับเชิญครับยกชุดก็ได้ครับ ความสูงอยู่ที่130ครับแม่นี่ครับ ลูกสองคาทองครับ ตัวทองให้เรียบร้อยครับโอ้ลำยาวๆครับตัวนี้ครับบ่ขี้ลายนะครับตัวนี้ก็ได้ครับ เพศดำดีครับเพศครับเงาหางโคนหางใหญ่ครับ ตัวนี้ก็เชื่องดีครับจับได้บายได้ครับเชื่องดีครับ เปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับตัวนี้ครับ กีบเล็บคอเท้างามครับปกติดีครับ ท่านใดหางัวเลี้ยงครับรีบตัดสินใจครับซื้อกับบ่าวตึ๋งบ่ผิดหวังแน่นอนครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับประกันท้องครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับประกันท้องเรียบร้อยครับ19,000ครับพี่น้องครับน่าซื้อแห้งครับ19,000ครับ งัวท้อง3ตัวอยู่คอกบ่าวตึ๋งครับอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้ล่ำดีครับพี่น้องครับสูงยาว นมซีครับ หนังหนาดีครับ บ่ผิดหวังดอกครับพี่น้องครับซื้อเลยครับ ใครต้องการงัวท้องครับ ซื้อ3ได้6ครับพี่น้องครับ ซื้อ3ได้6ครับยกชุดเลยครับพี่น้องครับ อาเจอาเฮียครับ หรือไผมีเงินแน่ครับจัดเลยครับซื้อ3ได้6ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับ3ชุดนี้ครับมีแต่โตหูๆครับ เล่มยาก็ดีครับพี่น้องครับเล่มยาดีครับ พวงหางดำครับเพศดำครับ สวัสดีครับผม